กอเอ๋ย
โตไต โตไตอยู่ในเราโตโจดจนเรา ปอไปเจ้านา โตจนจุนขัน โตจันตันป้านป๋า โนโนไตต้า โตตังไท ทีโตจินจียันโตตานิ่มหมี โตโตล่ามจีโตโตจู้ตันโอจินจ่อปาโตตาตาสมปันโตตาตาหมุนหันโอตาตาปาลอน โนโนโนเจ้าโตจูเจ้าตนต้น โนเน้นไม่มอน โนเด็กต้นนิมน โตเต่าหลานจุน
อันนี้ก่อนทอถุงก่อน
โตจุนเป็ดตนโตตาหาหดต้นแบบนี้นี่
อ๋อทอทหารอดทนแบบนี้เหรอคะ
อ่ะ
เก่งจังเลย
โนหนูปัดไป
ทอธงก่อนลูกทอธงก่อน ทอธงคนนิย
ยม
ม
โนหนูปัดไปปอไม้ร้ายจับสนปอปลาตาจม ปอปอปลาว่ายน้ำ
อ๋อปอปลาเสร็จแล้วตัวอะไรเนี่ย
ปอปุ้นตำไร
ทำรัง
ตำลันปอป่าต้นตาล ปอว่าบ้านตัวนี้แบบนี้
ค่ะพอพานแบบนี้
ปอปลา
พอพานทำอะไรคะ วางตั้ง
ตามต้นปอตานาตาจี
พอฟันสะอาดดี <laughs> โอเค พอฟันสวยจัง อ่าต่อไป
รอดูไปไป
พอสำเภาลูกพอสำเภา พอสำเภากลางใบ
รอ มอมาจุดจัดโดยัดเจ้าลัน
อืม อ่าอันนี้รอเรือ
ไม่จะ ไม่ทำแบบนี้
อืมทำแบบเติมเต็มใช่ไหม อ่ารอเรือ
รอดูไปไป โดดินไก่เล่า โตเหวนโดนดาโตตาลาเรียกเหงา โตจีหนกเจ้าโตโตเจ้าจะนอนน้องอีกใจป้า
ไหนหอหีบใส่ผ้า
น้องอีกใจป้าดูโตจีลา โตจีลาอาอาหอน
รอจุฬา อ่ารอ
โออาโนโน
ค่ะ ออ่างเนืองนอง
อุตาโต
โอ้ลูกตาโต บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย